สวัสดีครับ วันนี้มีสูตรปุ๋ยที่ผสมใช้กับข้าวกข85หรือว่ากข79นะครับ เพื่อช่วยลดโรคแล้วก็แมลงครับโรคเชื้อราแล้วก็แมลง ตัวนี้เป็นขี้หมูปั้นเม็ดนะครับ เป็นขี้หมูปั้นเม็ด อันนี้เป็นตากแห้งครับ อัตรา2 ต่อ 1นะครับ ขี้หมูปั้นเม็ด2ยูเรีย1ขี้หมูถ้าเขาไม่ได้อบแห้งเวลาเอามาคลุกมันจะแฉะนะครับ ถ้าเป็นตากแดด ซื้อมาก็ให้ตากแดดก่อนสักหนึ่งแดดครับ แล้วก็ถึงจะนำมาคลุกกับยูเรียได้ มันจะไม่แฉะครับ แต่ถ้าเป็นที่เขาอบแห้งมาก็ไม่ต้องตากครับ สามารถคลุกได้เลย ก็ทดลองผสมดูน้อยๆก่อนครับ ว่ามันจะแฉะไหม ผสมกันแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ตอนผสมใหม่ๆเม็ดจะดำนะครับ แต่พอทิ้งไว้คืนก็จะเห็นเม็ดยูเรีย อัตราการใช้นะครับ ถ้าข้าวงามก็ใส่อยู่ที่ 30 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าข้าวไม่ค่อยงามก็ใส่อยู่ที่ 35 กิโลกรัมต่อไร่ครับ จะทำให้ข้าวเขียวใบตั้งครับ การเจริญเติบโตก็ดีครับ แล้วก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็แมลงได้ดีครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ